ตอนนี้เราตอนนี้เราอยู่กันไหนครับนี่
อยู่ทุ่งนาบ้านดอนมันค่ะ
บ้านนนมันเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้เอ่อมาทำอะไรกันเนาะตอนนี้
วันนี้เราจะมาเก็บข้าวเหมาอ่อนกันค่ะ
เก็บข้าวเมาอ่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
เก็บข้าวเมาอ่อนมาเก็บ
มาเก็บเขาที่มัน
มาเก็บข้าวที่อยู่ในในในทุ่ง
แก่ ใช่ค่ะ ใช่จะไปทำข้าวเหมาอ่อนกันค่ะ
อันนี้ อันนี้ข้าวข้าวเหนียวเนาะ
อันนี้ข้าวเหนียวค่ะ
เอ่อที่นี่อันนี้ใครเนาะคุณพ่อเนาะ
อันนั้นพ่อสนองค่ะ
ครับพ่อสนองครับพ่อสนองแข็งแรงนะครับอายุเท่าไหร่แกอายุเท่าไหร่ละ
ค่ะ แข็งแรง พ่อหกสิบแปดปีแล้วค่ะ
หกสิบแปดบ้าน
บ้านพ่ออยู่บ้านนนน้อยค่ะ
น้อยๆคุณแม่ล่ะ
แม่แม่ปานีค่ะ
แม่ปานีเนาะ
ค่ะ
เอ่อ แต่นี่ วิธีการว่ามันจะเข่าจะเก็บได้ไม่ได้อันนี้ข้าวเหนียวเนาะ
อันนี้ข้าวเหนียวค่ะ
อ่าดูดูจากไหนลองดู
นี่ค่ะ เราจะมาดู ที่มันแก่ได้ที่โอ้แม่ร่วง เราจะเลือก ที่มันก้มอะค่ะบ้านเราเรียกว่ามันก้มเนาะ
อะอะไรคือกลม
อันมันก้มเนี่ยค่ะจะสังเกตดูนะ
หมายว่าอ๋อ
เขาที่ยังไม่ก้มพวกเนี้ยค่ะ ยังไม่แก่นี่ ยังไม่พอรวงมันยังไม่ลงค่ะ
อันนี้
มันยังตั้งๆอยู่
อ่าให้มาลงตั้งๆ
อันนี้คือยังไม่ก้ม
ครับ
ยังไม่ยังไม่แก่นะคะ
อันนี้ยังไม่แก่ไม่กลมเนาะ
ใช่ค่ะ อันที่มันก้มเรา แก่เต็มที่ เราก็จะเก็บและจะสังเกตดูปลายมันก็จะเป็นออกสี
ก็ออก
สีเหลืองค่ะ
สีสีเหลืองนิดๆสีออกน้ำตาลนิดๆอืม
ใช่ค่ะสีเหลืองนิดๆนะคะที่แก่แก่เต็มที่เป็นแบบนี้ค่ะ
ครับ
ส่วนกกก็ยังยังเขียวอยู่เหมือนเดิมค่ะ
โกกยังเก่งเดี๋ยวโกโคนอ่ะเอามาตั้งอันดู
นี่
เออเนี่ยครับท่านนี่ยังไง
นี่
เอาลองอธิบายดู
จ้ะ
ตรงไหน
อันนี้ก็จะเป็นปลายรวงนะคะ
อันนี้คือปลาย
ที่นี่คือปลายรวง อันนี้คือกกรวง
อันไหนมันจะแก่ก่อน
อันนี้จะแก่ก่อนค่ะ
ทางปลายจะแก่ก่อน
ใช่ค่ะ
อันนี้คือยัง
ปลายจะแก่ก่อนกกรวงก็ยังจะเขียวอยู่ยังเป็นน้ำนมอยู่
ยังยังเขียว ยัง มันเป็นน้ำนมอยู่อืม
ใช่ น้ำนมเขาค่ะ ปลายรวงก็จะแก่
แล้ว เขา อันไหนที่อร่อยที่ไปกิน
กกรวงค่ะ พอมันจะนิ่ม
ก็ จะนิ่มจะอืม
ก็จะเขียว แล้วก็จะพวกนี้จะมีความหอมในตัวอยู่แล้วค่ะ เขาก็จะเขียวในตัว
อืม โอเคครับ
ค่ะ
วันวันหนึ่งเก็บหลายไปเลย
ตามเขาแก่เลยค่ะ เราจะกำหนดไม่ได้ว่าวันหนึ่งมันจะแก่เท่าไหร่มันแล้วแต่
อ๋อตามเขาเก็บ
<laughs> ตามที่เขามันจะแก่เลยค่ะ
เออแม่เออเก็บยากไหม
ก็ถ้าเราคิดแล้วก็ไม่ยากหรอกจ้ะ จ้ะ
อืม
ตาเราก็แนมไปว่า รวงไหนมันแก่
เอาลองแนม
ก็เด็ดไปเรื่อยๆเอาทีละรวง
เอาสักสักฟุตหนึ่งสักศอกหนึ่งเนาะ
จ้ะ
ตัดสักศอกหนึ่ง ตอนนี้ก็
เราเห็นแก่ๆนี่ก็เอาได้
เกี่ยว ตัดใบธงไปด้วยใบธงคือใบที่ชี้ติดกระรวงนะครับ อืมเพราะนั้นก็ตัดไป เออแล้วก็ จะพูดยังไงล่ะ เราก็ซูนใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมซูนซูนป่าไปเรื่อย
จ้ะ
แล้วก็เราก็ไม่รู้อันไหนมันจะ มันจะซุกไม่ซุก
จ้ะลองบุกไปดูไปเรื่อย
บุกป่าไปเรื่อย
จะบุกป่าดูไปเรื่อย
พรุ่งนี้ก็มาอาจจะมามาลุย
จะมาเอาใหม่ซ้ำ
พรุ่งนี้ก็มาลุยใหม่ค่ะ
มาลุยไก่
ลุยใหม่ลุยใหม่
ค่ะเพราะว่าอันที่ยังไม่แก่พรุ่งนี้ก็จะแก่ละ
อืม
มันก็จะแก่อะไรกันแบบนี้ทุกวัน
อืมเราก็ต้องเลือกวันนี้เลือกเนาะ
อย่างเงี้ย ใช่ค่ะต้องเลือกเอา
จ้ะ เลือกเอา
ครับ
มันจะไม่เหมือน
เราก็จะเลือกในป่าเดียวกันนี่แหละทุกวัน
ทุกวันอ๋อ
จ้ะจะเลือกทุกวันจนจนว่าหมด
ครับ
เนี่ยค่ะสังเกตดูดีๆมันจะแตกต่างกัน แก่ก็ยังไม่แก่นะคะอันนี้ยังอ่อนอยู่
อ๋ออันนี้อันนี้ อันนี้ยังอ่อนเนาะ
เนี่ยอันที่แม่ยังไม่ได้เกี่ยวเห็นไหมคะเห็นไหมมันจะแตกต่างกันเลยว่าอันนั้นจะแก่ละ
อ่าอันนั้นเริ่ม
ใช่ค่ะ
แต่เรากินแล้วก็ไม่ไม่ยาก
มันจะดูมันจะดูออกเลยค่ะ ว่าอันไหนแก่ไม่แก่มันจะดูแตกต่างกันเลย
อ่อนออกครับอันนี้คือ อันนี้พอจะเก็บได้แต่อัน
ใช่ค่ะ อันนี้ยัง
อันนี้ควรจะยังเพราะยังอ่อน เพราะยากเก็บยากไหม ไม่ยากเลย <laughs> เอ่อวันหนึ่งเนี่ย เราเก็บจักชั่วโมงครับเนี่ย ที่ปกติ สามชั่วโมง วันนี้ออกมาจักโมงครับเนี่ยวันนี้ วันนี้วันที่เจ็ด
หกโมง
กันยาหกสามหกโมง คาดว่าจะแล้วประมาณจักโมงครับ
หน่อยก็
สามโมงก็จะคืนอืม
มันถึงแล้ว
แป๊บนึงก็จะขึ้นนะคะ
อืมเอาไว้พรุ่งนี้ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
จะได้ทยอยทำ กูจะได้แต่ละ ขั้นตอนนี่ยากแท้
หกโมงสามโมงแล้วก็เก็บก็พอ
ๆ <laughs> โอเคครับ เอ่อทำ อยู่จักหนานจักแปงตอนนั้นตอนนี้ครับ
ตอนนี้อันนี้มีอยู่สามแสง
หนึ่งแปงอันนี้
ที่นี่มีที่หน้าอยู่ เลาะบ้านยามันเป็นรุ่นรุ่นรุ่นต่อจากอันนี้
อ๋อแสดงว่า ยังไม่แก่ยังไม่ยังเก็บไม่ได้
อยู่ใกล้บ้านอีก
โอเคครับอืม
ใส่บ้านมีแสงหนึ่งแต่ยังไม่แก่
เก็บเขา
ลองอันนี้
อันนี้
ออกแล้วแต่ยังไม่แก่
ครับอันนี้ตะข่ายกันนก อ๋อกันนก อืมก็เป็น
เราจะทำเคยไว้กันนี่เลยเป็นรุ่นเป็นรุ่น
ครับ อันนี้ทำแปลงนะอันนั้นอันนี้ประมาณสามสี่เดือนอันนู้น สองสามเดือน อันนู้นสองเดือนกำลังไล่ ครับ โอเคครับวันนี้มาดูชีวิตที่บ้าน บ้านนนมันปลูกบ้านนนมันแต่ชีวิตของชาวบ้านอยู่บ้านนนน้อยครับ